หนังคนละม้วนตั๊กแตนไลฟ์สดฟาดกลับจ๊ะเอม โต้เมาจนลืมไม่ได้ไหว้พี่หรอ ยังไงกันแน่ตั๊กแตนชลดาสุดทนไลฟ์เคลียร์พร้อมหลักฐานหลังจ๊ะเอมออกมาไลฟ์สดชี้แจงไปก่อนหน้าฟาดกลับไหว้พี่ตอนไหนเจอหน้าไม่เคยไหว้แวดวงลูกทุ่งเดือดปุดๆเลยทีเดียวสำหรับประเด็นร้อนแรงของวงการลูกทุ่งของสองนักร้องลูกทุ่งตัวแม่อย่างตั๊กแตนชลดาและจ๊ะนงผณีเมื่อก่อนหน้านี้ทางจ๊ะนงผณีและเพื่อนซีเอมวิทยวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงพร้อมเคลียร์สามประเด็นหลักหนึ่งเรื่องแซงคิวด้านจ๊ะเผยว่าไม่ได้แซงคิวอีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นคิวแรกแต่เสียสละให้ด้านลำไยขึ้นแสดงก่อนสอง ประเด็นของแดนเซอร์จ๊ะเผยว่าด้านแดนเซอร์พี่แตนโพสต์ด่าแดนเซอร์จ๊ะหาว่าแดนเซอร์จ๊ะเบะปากใส่เรื่องนี้เจ้าตัวแจ้งว่าเราไม่ได้มีปัญหากับพี่แตนเป็นเรื่องของแดนเซอร์ที่เป็นปัญหาและสามเรื่องแชทลับที่ถูกโยงไปถึงเอมด้านเอมเผยว่าหนูไม่ได้ไปงานวันที่แปดและหนูก็ไม่เคยเจอพี่เลยสำหรับแชทลับหนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์หนูไม่ได้อยู่ในกลุ่มแดนเซอร์และหนูจะไปด่าพี่ทำไมพร้อมลั่นปิดท้ายการที่เขาไม่ชอบกันไม่ต้องยุ่งกันแต่ถ้าอยากยุ่งก็เคลียร์กันย้อนไปที่ต้นเรื่องใครอ่านก็คิดว่าเป็นจ๊ะกับเอมแต่จะไม่ฟ้องใดๆกับคนที่มาว่าเรายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกับพี่แตนแต่ที่ออกมาไลฟ์หลังจากนี้ก็เหมือนจะมีพร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจที่เข้าใจเราหลังจากนี้ทางด้านเราจะไม่มีการโพสต์อะไรเลยถ้าพี่จะโพสต์ช่วยโพสต์อะไรที่เป็นหลักฐานหรือโทรมาเลยก็ได้ไม่ต้องมานั่งไลฟ์ด่ากันผ่านไลฟ์ยอมรับว่าตอนนี้หนูก็เกลียดพี่ถ้าพี่ไม่จบไปเจอกันที่โหนกระแสหรือถ้าไม่จบก็ให้เป็นไปตามกฎหมายล่าสุดทางด้านตั๊กแตนชลดาก็ไม่รอช้าออกมาไลฟ์สดชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยเจ้าตัวเผยว่างานคอนเสิร์ตวันที่แปดมีสามศิลปินจริงมีตั๊กแตนจ๊ะลำไยใครประสานยังไงไม่รู้แต่ที่รู้หวานประสานผ่านโบรกเกอร์งานวันนั้นไม่มีเอมคนที่เอาไปโยงไม่ได้เกี่ยวกับเอมเลยเราไม่ได้ว่าเอมที่ครูชาติโพสต์มันเกี่ยวกับแดนเซอร์และงานคอนเสิร์ตวันนั้นมัน late มาตั้งแต่ต้นแล้วมันไหลตามงานเราไม่ได้แซงคิวใครเราได้รับหมายมาแบบนี้เพราะเรารับรู้อยู่แล้วว่ามัน late สาเหตุสำคัญในเรื่องแดนเซอร์ก็เรื่องของแดนเซอร์เราไม่ได้เป็นคนเสี้ยมเขาเขาไปโพสต์กันเองมันต้องมีสาเหตุอยู่แล้วคือเราเล่นวงที่สองและมีช่วงจังหวะที่ลงไปหาเจ้าของวันเกิดแต่สิ่งที่เราได้รับคือการเบะปากใส่หาเราซุบซิบกันตอนเราร้องเพลงอยู่บนเวทีซึ่งเขาวงที่สามพูดบนเวทีว่าโบเกอร์ประสานงานยังไงหรอให้ศิลปินคนอื่นมาแซงคิวโทษนะคะแหกตาดูว่าใครหนึ่ง สอง สามใช่สักแต่จะพูดซึ่งทางด้านเจ้าภาพก็ขอให้จ๊ะขึ้นก่อนจริงแล้วเราก็ไม่ได้ให้เพราะทุกคนก็ต่างมีงานหมดขอหลายครั้งแล้วและหาสารพัดเหตุผลมาอ้างคือมันเรทตั้งแต่เริ่มงานอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าติดต่อประสานงานยังไง แต่เราติดต่อกับโบรกเกอร์ ซึ่งการที่คุณไปพูดว่าเราไม่ได้มาแซงคิว และคุณเป็นคนมาขอเราด้วยซ้ำ แล้วไปพูดบนเวที แล้วไปพูดที่เราเสียหาย อย่าบอกว่าไม่ได้พูด เรามีพยานค่ะ ด้านตั๊กแตนยังบอกอีกว่า ยังได้มีการโทรไปหาเพื่อนเขาเลยค่ะว่าเขาพูดบนเวทีแบบนั้นโทษนะคะ คนมีมารยาทเขาไม่ทำกันนะคะ คนที่ถูกพ่อแม่สั่งสอนเขาไม่ทำกันนะคะ มารยาททางสังคมจะต้องไม่ปรักปรำคนอื่นแบบบนเวที อย่าอ้างว่าพูดเล่น คือทุกคนที่อยู่ในงานแชทมาบอกหมด แล้วใครเสียหายคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยว่ากันไป เกี่ยวอะไรกับเอมไม่ได้เกี่ยวเลย และที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับเอม คนนั้นไม่ใช่เอม เอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วย แดนเซอร์หัวทองคนนั้นเขารู้อยู่แล้วทำอะไรลงไป มารยาททางสังคมต้องมี ที่จ้าบอกว่าเจอหน้าพี่ไหว้ทุกครั้ง ถามหน่อยว่าไหว้ตอนไหน หรือว่าพี่ต้องไหว้น้องก่อน แต่น้องบอกว่าไหว้พี่ตลอด น้องไหว้พี่ที่ไหน หรือว่าพี่ความจำเสื่อม ขอโทษนะ พี่โตมาในสังคมที่ผู้ใหญ่สั่งสอน พร้อมบอกอีกว่าเขาไม่เคยไหว้เราตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนเรื่องที่จ้าบอกว่าวันที่เล่นงานคอนเสิร์ตแตนกับจ๊ะไม่ได้เจอหน้ากัน โทษนะ เจ้าภาพนั่งอยู่ตรงหน้าพี่แตน และน้องจ๊ะนั่งอยู่ข้างๆเจ้าของวันเกิด เราไม่ได้เจอกันตรงไหน พี่แตนยังหันไปสบตาอยู่เลย โทษนะ บางทีเขาก็เมาเยอะนะ อาจจะจำผิดจำถูก อาจจะจำไม่ได้ เพราะน้องเขากินไวน์ไง เลยจำไม่ได้ มันไม่ใช่อย่างครูชาติโพสต์ เขาไม่ได้โพสต์อย่างนั้นแน่นอนว่าน้องเขามาเบะปาก แล้วที่บอกว่ามีแชทลับ เขาบอกว่าเขาโทรไปหาพี่ท็อป ตาลเคยพูดหรอว่ามีแชทลับ คือต้องบอกเลยว่าไม่มีแชทลับ จะฟังอะไรต้องดูนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าไปสื่อสารกันยังไง ซึ่งหลักฐานเราก็มีอยู่ ยืนยันว่าไม่มีการโพสต์ลับ ถ้าเรามีโพสต์ไปตั้งนานแล้วเรื่องที่พูดบอกว่าติดต่อตั๊กแตนต้องติดต่อหวานๆเท่านั้น คือน้องเลือกโทรหาคนอื่น คนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง น้องลองติดต่อผู้จัดการพี่หรือยัง มันคือมารยาททางสังคมนะคะ เบอร์หวานมีหมด ทางโซเชียล ทำไมไม่โทร พี่จะโทรกลับไปเพื่ออะไร เพราะพี่เสียความรู้สึก พี่ไม่จำเป็นต้องคุยหรือสานสัมพันธ์กับคนที่ไร้มารยาท ที่น้องเมาจนลืมทุกอย่างเหรอคะ น้องลืมว่างานวันที่แปดเจอพี่ แต่น้องพูดว่าเราไม่ได้เจอกัน เราไม่ได้ขนาดว่าน้องจะต้องมาไหว้ แต่น้องจุดประเด็นนี้ขึ้นมาเอง เราเลยถามว่าน้องไหว้พี่ตอนไหน สรุปไม่เกี่ยวกับเอม แดนเซอร์คนนั้นสีผมอย่างนั้นจริงๆ ส่วนไปเจอในโหนกระแสไปเพื่ออะไร แล้วทำไมเราต้องไป ทำไมต้องให้คนอื่นเคลียร์ เคลียร์กันเองก็ได้ ทำไมไม่โทรหา อยากเคลียร์ก็โทรมา ไม่ใช่ดีแต่จะพูดนะคะ น้องเขาพูดเยอะ เปิดประเด็นมาเอง พี่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน และบอกว่าเป็นใคร ส่วนที่บอกว่าเจอกันไม่ไหว้ น้องไม่เคยไหว้พี่อยู่แล้ว น้องไม่เคยเคารพรุ่นพี่อยู่แล้วค่ะ และไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะ น้องรู้ตัวเองค่ะ แค่น้องบอกว่าไหว้พี่ทุกครั้ง น้องก็พูดผิดแล้วค่ะ แค่บอกว่าไม่เจอพี่วันที่แปด น้องก็พูดผิดแล้วค่ะ พี่ไม่คิดว่าน้องจะเมาจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างในวันนั้น ลืมแม้กระทั่งว่าไม่เคยไหว้พี่ ลืมแม้กระทั่งว่าวันนั้นไม่เจอพี่ พูดได้ยังไงคะ เอาอะไรมาพูดก่อน พี่แตนไม่โกรธเขาหรอก ถึงว่าเขาจะโกรธจะเกลียดพี่แตน พี่แตนอาจจะมีโกรธเคืองบ้าง แต่ก็ไม่ถือวิสาสะ จะไม่เจอหน้ากัน หรือไม่พูดคุยด้วย มองว่าเรามีโอกาสผิดพลาดได้ ยิ่งเขาเด็กกว่าเรา เราสามารถให้อภัยได้ ให้โอกาสได้ เหมือนที่แตนเคยได้รับโอกาสจากใคร กว่าเราจะโตมาถึงจุดนี้ เราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง บางวันพูดผิด บางวันพูดถูก แต่อะไรที่เรารู้สึกตัวว่าเราผิด เราก็ไม่ต้องแถ แค่เรายอมรับมาตรงๆ แค่นั้นเอง มันอาจจะกระทบถึงใคร แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันคือคนที่อยู่รอบตัวเรา เวลาเราโดนอะไรรอบข้าง ก็ต้องมีโดนด้วยเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องปกติ ซึ่งแตนเองก็โดน ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ แต่มีดราม่าเยอะแยะมากมาย เกลียดก็เกลียด เชิญเกลียดพี่ได้ตามสบาย ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเดินสวนกัน แล้วไม่ต้องหายใจลดต้นคอใส่กันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องโพสต์โยงการเมืองเฉยเลย ถ้าอะไรที่แตนโพสต์ไป แตนก็โยงเป็นเรื่องการเมืองเหมือนกันค่ะ สนุกค่ะ เราก็เชียร์การเมืองนี่แหละค่ะ จากนั้นเจ้าตัวก็นำแคปโพสต์หนึ่งของเอมมาให้ดูที่ระบุว่าจะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่ง นอน เจ้าตัวบอกแล้วจะให้เข้าใจว่าอย่างไง ซึ่งมีคนมาบอกว่าจะโพสต์เรื่องการเมือง ตั๊กแตนตอบว่าถ้าจะเอามุกนี้ตนก็เล่นได้ ส่วนกรณีที่คนบอกว่าดูไม่มีวุฒิภาวะ โพสต์แซะ โพสต์แขวะ แต่ไม่มีหลักฐานมากาง แตนอาจดูว่าไม่มีวุฒิภาวะ เพราะแตนโมโห และเชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนแตน เวลาใครสตอมา ก็แค่รู้สึกว่าเขาสตอได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันก็แค่เดือด อาจดูเป็นคนวุฒิภาวะต่ำก็ขอโทษด้วย แต่ต้องมีบ้าง ขนาดคนแก่กว่าก็ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย ก็ยอมรับว่ามีอารมณ์ และแขวะ ส่วนไลฟ์เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเอม เพราะไม่ได้เกี่ยวจริง แต่ที่โพสต์เมื่อวานก็ต้องยอมรับว่าใช่ค่ะ